โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติตามที่รัฐบาลได้กำหนดแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช2566สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดแผนด้านการป้องกันยาเสพติดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยกำหนดให้แต่ละสถานีตำรวจทิจิรณาคัดเลือกหมู่บ้านชุมชนที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติดเพื่อเข้าดําเนินการโครงการดําเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมุ่งเน้นนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบชุมชนบำบัดสถานีตำรวจภูทรดอนสักได้พิจารณาคัดเลือกชุมชนวัดสินขอนประกอบด้วยหมู่หนึ่งบ้านนาตาดีหมู่สองบ้านดอนฐานหมู่สี่บ้านห่วยตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราธานีเป็นหมู่บ้านเป้าหมาย ในการดำเนินงานโครงการเนื่องจากทั้งสามหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่อยู่รอบวัดดอนศักหรือวัดสิงคอนซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอดอนศักและที่ผ่านมาจากการสืบสวนและสถิติการจับกุมบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดภายในหมู่บ้านที่ผ่านมามีผลการจับกุมในคดียาเสพติดได้อย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของผู้นำและประชาชนของทั้งสามหมู่บ้าน มีความประสงค์อยากจะให้หมู่บ้านที่ปลอดจากยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรดอนสักจึงได้บูรณาการร่วมกับอำเภอดอนสักสาธารณสุขอำเภอดอนสักคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านรวมถึงภาคส่วนต่างๆในพื้นที่จึงได้ร่วมกันปฏิบัติงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน 2,566ถึงวันที่30มิถุนายน2,566รวมระยะเวลา3เดือนชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูทรดอนสักประกอบด้วยข้าราชการตำรวจ6นายและข้าราชการตำรวจในสังกัดทุกนายเป็นฝ่ายสนับสนุนโดยมีร้อยตำรวจโทสมยศยศสิริพิมล รองสารวัตรต้องการปรับปรามสถานีตำรวจภูทรดอนจักทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานและวิทยากรหลักในการดำเนินโครงการพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทสุชาติระวังวง11สิบตำรวจเอกสุจินดาเนื่นแก้วสิบตำรวจเอกประสิทธิ์ปลอดดำกระบวนการทำงานประกอบด้วย3ขั้นตอนหลักคือขั้นตอนที่1ขั้นเตรียมการ ขั้นตอนที่2ขั้นปฏิบัติการขั้นตอนที่3ขั้นส่งต่อความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนพันตำรวจเอกเด่นดวงทองสีสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนสักได้เรียบประชุมและแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่เหมาะสมเป็นชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรดอนสักเพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยมีพันตำรวจโทเอกอัดเจริญพรรองผู้กำกับการป้องกันปรับปรามสถานีตำรวจภูทรดอนสักเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติจากนั้นได้เริ่มกันลงพื้นที่เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์รายละเอียดโครงการและขั้นตอนการดำเนินงานร่วมกับพระครูไพรโรธธรรมรุจีพระมหาวิลาชเจ้าอาวาสวัดดอนสักเจ้าคณะอำเภอดอนสักนายทรงศักดิ์จันลำพูผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านนาตาดี นายเกิดนุ้ยน้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านดอนหานนายตุ้มอินเมืองผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านห้วยและมีนายวิเชียนสีใหม่ผู้ใหญ่บ้านท่าโกหมู่เก้าตำบลปากแพร์อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนในปีที่ผ่านมาได้มาร่วมพูดคุย เกี่ยวกับการดําเนินโครงการที่ผ่านมาหลังจากมีการประชุมร่วมกันกับคณะผู้นําหมู่บ้านและมีมติร่วมกันในการดําเนินงานโครงการแล้วพันตำรวจโทเอกอักยริญพรรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรดอนจักพร้อมด้วยพันตำรวจตรีสัมพันธ์เตี้ยงขำสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรดอนจักได้นำโครงการดังกล่าวเข้าพบนายจักรกลิศฝั่งชนกิต ในอำเภอดอนสักผู้มในการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอดอนสักและนายจรัฐขุนหลัดสาธารณสุขอำเภอดอนจักนายธิรกิจวงวิชิตผู้อในการโรงพยาบาลดอนจักเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์รายละเอียดโครงการและขั้นตอนการดำเนินง,งานหลังจากนำเสนอโครงการแล้วนายจักรจิตฝั่งชนจิตในฐานะพู่มในการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอดอนจัก ได้ออกคำสั่งชุดปฏิบัติการเพื่อบูรณาการจับภาคส่วนต่างๆเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนได้มีการประชุมร่วมกับผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนของทั้งสามหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกันและมีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ได้ประชุมเพื่อพิจารณาการแบ่งพื้นที่ภายในหมู่บ้านเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติงานให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่และความรับผิดชอบโดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น13คุ้มซึ่งในแต่ละคุ้มมีการแต่งตั้งประธานคุ้มและคณะกรรมาการประจำคุ้มเพื่อร่วมปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่ของโครงการโดยแต่ละคุ้มจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและสาธารณสุขเป็นที่ปรึกษาทุกคุ้ม หลังจากแบ่งคุมรับผิดชอบพื้นที่แล้วชุดปฏิบัติการและคณะกรรมการประจำคุ้มได้ร่วมกันลงพื้นที่ค้นหาผู้เสพยาเสพติดโดยการตรวจปัสสาวะทุกคนทุกหลังคาเรือนตามที่ได้ทำประชาคมกันไว้จะตรวจผู้ที่มีอายุระหว่าง12 65ปีให้ครบ100%ในพื้นที่ ชุมชนวัดสิขขงขรซึ่งประกอบด้วยหมู่หนึ่งบ้านนาตาดีหมู่สองบ้านดอนหานหมู่สี่บ้านห้วยตําบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี <Yeah. S 1> เมื่อตรวจครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปรากฏว่าได้พบผู้เสพยาเสพติดและสมัครใจเข้าบำบัดจำนวน38รายได้นำผู้ที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดทั้งหมด38รายพบเจ้าหน้าที่สาแร้สุขจากโรงพยาบาลดอนสัก ทำการตรวจคัดกรองรวมถึงจัดเก็บข้อมูลผู้เสพยาเสพติดไว้ในฐานข้อมูลการบำบัดผู้ป่วยของสาธารณสุขรวมถึงคัดกรองว่าบุคคลนี้สามารถ,ถรับการบำบัดฟื้นฟูได้หรือไม่หรือบางรายจะต้องรับยาไปช่วยบรรเทาอีกทางหนึ่งพิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตางวิทาศาสตรชาติ ของชุมชนวัดสิงห์ขอนประกอบด้วยหมู่หบ้านนาตาดีหมู่สบ้านดอนหานหมู่สี่บ้านห้วยตำบลดอนจัก อำเภอดอนจักจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์ภายในวัดดอนจักหรือวัดสิงขอนโดยมีพันตำรวจเอกสมบัติฉำแสงรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการและได้มีการทำบันทึกข้อตกลง M O U ร่วมกับภาคส่วนต่างๆดังนี้ฝ่ายปกครองอำเภอดอนจักสถานีตำรวจภูธรดอนจักสาธารณสุขอำเภอดอนจักโรงพยาบาลดอนจัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนสักผู้นำหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านกิจกรรมแรกหลังจากเปิดค่ายชุมชนบำบัดฟื้นฟูเป็นกิจกรรมสวดมวนต์ไหว้พระการขอขมาพ่อแม่และผู้มีพระคุณจากนั้นเป็นการทำบุญตักบ,บาตรร่วมกันพิธีเผาทำลายยาเสพติดเชิงสัญ,ญลักษณ์ให้รับรู้ว่ายาเสพติดนี้ได้ตายไปจากตัวเราแล้ว กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมจากสาธารณสุขอำเภอดอนศัก์โรงพยาบาลดอนศัก์และสาธารณสุขอำเภอดอนศัก์โดยใช้ระยะเวลา5วันเป็นการละลายพฤติกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดและตลอดการอบรมให้ความรู้จะมีการสอบแซกกิจกรรมสันทนาการต่างๆอีกมากมายซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้เข้ารับการบำบัด ในระหว่างการดำเนินกิจกรรมต่างๆได้รับผ่านร่วมมือและสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆเช่นผู้ประกอบการภาคเอกชนคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนสักหรือกตตรและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือสนับสนุน ทั้งในเรื่องของงบประมาณการประกอบอาหารน้ำดื่มและสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆในระหว่างการดำเนินกิจกรรมตลอดระยะเวลา3เดือนในช่วงการฝึกอบรมบำบัดฝื้นฟูพันตำรวจเอกเด่นดวงทองสีสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนสักได้เข้ามาเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ขับรับการบำบัดฟื้นฟูอย่างสม่ำเสมอ หลังเสร็จจากกิจกรรมการอบรมให้ความรู้จากคณะวิทยากรและเจ้าหน้าที่สาธารณาสุขแล้วก็เป็นกิจกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอรันสักคณะกรรมการหมู่บ้านโดยเป็นกิจกรรมเสริมสร้างกำลังใจและการฝึกการมีระเบียบวินัยการออกกำลังกายและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณะในหมู่บ้านในช่วงระหว่างการบำบัดพื้นฟูของผู้สมัครใจ ที่คารับการบำบัดจะมีการสุ่มตวรวจปัสสาวะเป็นระยะระยะ,ะ,ยะจำนวน16ครั้งในห่วงเวลา3เดือนโดยแต่ละครั้งจะมีการกำหนดการตรวจไม่แน่นอนเพื่อเป็นการไม่ให้ผู้ใดได้เตรียมตัวมาก่อนมีการนับมาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ถนนภายในหมู่บ้านกิจกรรมคบคุณหมอเพื่อบำบัดอย่างต่อเนื่องกิจกรรมกีฬาบำบัดกิจกรรมศาสนาบำบัดกิจกรรมดนตรีบำบัด กิจกรรมพัฒนาชุมชนและที่สำคัญได้มีการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาอย่างต่อเนื่องระหว่างการดำเนินโครงการชุมชนย,ยั่งยืนหน่าทีาตำรวจชุดสอบสวนฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่กดดันผู้ที่มีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่หมู่สองบ้านดอนหานและพื้นที่ใกล้เคียงจนสามารถจับกลุ่มผู้ที่ค้ายารายสำคัญรวมถึงการตรวจยึดยาเสพติดและอาวุธปืนได้เป็นจำนวนมาก